สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ Nareo Game ครับผม สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยบริการดี และเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนโดยประมาณ และร้าน Nareo Game นี้นะครับยังรับเติมเกมสัพยุทธวิญญาจารย์อีกด้วย แพ็คที่นายเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เติมที่ร้าน Nareo Game ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับลิงก์ร้าน Nareo Game อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Nareo Game นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Crimson Heart นะครับผม สำหรับเกม Crimson Heart นะครับ ในคลิปที่แล้ว ฉันก็ได้แจกโค้ดไปเนาะซึ่งรวมๆแล้วเนี่ย ประมาณ สิบสอง โค้ดเลยนะ แจกตั๋วสุ่มกาชาร้อยกว่าใบเลยนะครับ เรียกได้ว่าสุ่มกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ น่าจะมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ตัวแน่นอน แล้วเกม Crimson Heart นี้นะครับ ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากมายเลยทีเดียวนะ เนี่ยครับดูดิ โคตรจะเยอะเลยนะครับ โอ้โห แต่ธาตุมืดฉันก็ไม่ค่อยมีเลยนะ ในคลิปนี้นะครับ ฉันก็เลยจะมาบอก สิบเอ็ด ตัวละครที่น่าปั้น แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ ว่าแต่จะมีตัวอะไรนั้นเชิญรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ตัวแรกโอรอสธาตุแสงเป็นตัวละครนักเวทนะฮะ skill ที่หนึ่งโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีที่สูงที่สุดนะครับ ด้วย damage เวท สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะลดพลังโจมตีให้กับศัตรูตัวนั้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ skill ที่สอง เพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอัตราหลบหลีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill ที่สาม โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ด้วย damage เวท หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ที่จะลบ buff ทั้งหมดของศัตรู ซึ่งจะลบล้าง buff ได้หนึ่งอย่างนะ แล้วก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมครับ เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดที่ศัตรูมีนะครับ โดย damage นี้นะครับ สูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของพลังโจมตี ส่วน skill ที่สี่นะครับ มันจะ combo กับ skill ที่หนึ่งนะ ก็คือเมื่อปล่อย skill ที่หนึ่งนะครับ แล้วติด critical เนี่ย จะลบ buff ทั้งหมดของศัตรู ซึ่งการลบล้าง buff เนี่ย จะลบได้หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเลือดสูงสุดที่ศัตรูมีนะ ตัวที่สอง อิเอต้าธาตุมืด เป็นตัวละครนักเวทนะครับ skill ที่หนึ่ง โจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ สร้าง damage เวท หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสถานะคำสาปเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี หลังจากผ่านไปแล้วสองรอบนะครับ จะระเบิดเพื่อทำ damage อีกทีหนึ่งนะฮะ skill ที่สอง เพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่สาม โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ด้วย damage เวท หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และทำให้สถานะคำสาประเบิด ซึ่ง skill นี้นะครับ damage คำสาปจะระเบิดทันทีเลยนะ skill ที่ สี่ เมื่อ อิเอต้าอยู่ในสนามนะครับผล damage คำสาปของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทีมเราทุกคนนะครับทุกครั้งที่โจมตีแบบปกตินะจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสริมด้วยคำสาปอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวที่ สาม เอาธาตุมืดเป็นตัวละครนักรบนะครับ skill ที่ หนึ่ง โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูสองแถวแรกนะครับสร้าง damage เป็นกายภาพ สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเสริมด้วยสถานะคำสาปต่อเนื่อง สอง รอบ skill ที่ สอง เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ skill ที่ สาม โจมตีต่อเนื่องใส่ศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับสามครั้งสร้าง damage เป็นกายภาพทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังใช้ในรอบถัดไปนะครับมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่สถานะอ่อนแอซึ่งจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะหากสังหารศัตรูได้แล้วนะครับจะทำการไล่ล่าสร้าง damage เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีซึ่งการไล่ล่านี้นะครับใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ skill ที่ สี่ ถ้าเลือดของศัตรูต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเอาโจมตีจะทำให้คำสาปทั้งหมดบนตัวของศัตรูนะครับระเบิดขึ้นสร้าง damage effect เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ สี่ ยูโดร่าธาตุมืดเป็นตัวละครสาย support damage เวทนะครับ skill ที่ หนึ่ง โจมตีศัตรูในแถวหลังทั้งหมดเลยนะครับด้วย damage เวท หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโล่ดูดซับ damage ให้กับฝ่ายเรานะครับที่มีเลือดต่ำที่สุด สาม ตัวละครเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage รวมที่เราสร้างขึ้นนะต่อเนื่อง สอง รอบ skill ที่ สอง เพิ่มเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม speed อีก สิบห้า หน่วย skill ที่ สาม สำหรับ skill นี้นะครับมันจะมีอยู่ สอง โหมดด้วยกันหากปล่อยโรคระบาดนะครับจะทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และศัตรูก็จะโดน debuff แบบสุ่มนะก็แล้วแต่ว่าศัตรูจะโดน debuff อะไรนะครับก็จะมีลด heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดฮิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง debuff นี้นะฮะศัตรูจะโดนต่อเนื่อง สอง รอบด้วยกันแต่ถ้าหากปล่อยเป็นอวยพรนะครับจะฮิวเลือดให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดที่ยูโดร่ามีนะครับและเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง รอบ skill ที่ สี่ ถ้าฝ่ายศัตรูมีคำสาปติดตัวทุกๆ หนึ่ง ชั้นนะครับจะทำให้พลังโจมตีของศัตรูลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮิวลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบด้วยกันตัวที่ ห้า ซูร่าธาตุแสงตัวละครนักรบนะครับ skill ที่ หนึ่ง โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูหนึ่งตัวนะครับสร้าง damage เป็นกายภาพ สองร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage จาก skill นี้นะครับเจาะเกราะด้วยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฮิวเลือดให้กับตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้นะครับหากศัตรูมีสถานะเพลิงเทพติดตัวอยู่นะครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สอง เพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม critical อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage ต่อครั้งที่ได้รับนั้นนะครับจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าเลือดสูงสุดที่ซูร่ามีนะครับ skill ที่ สาม ทุกครั้งที่เราโจมตีนะครับจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีเพิ่มเติมนะฮะโดยทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สี่ เมื่อเราถูกโจมตีนะครับจะทำการโจมตีแบบปกติโต้ตอบกลับไปแน่นอนนะก็คือ counter attack แล้วเนาะตัวที่ หก ราฟาเอลธาตุแสงเป็นตัวละครสายนักรบนะครับ skill ที่ หนึ่ง combo ห้า ครั้งใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับสร้าง damage เป็นกายภาพทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเสริมด้วยเพลิงเทพต่อเนื่อง สาม รอบ skill ที่ สอง เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้าน damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สาม combo ห้า ครั้งใส่ฝ่ายศัตรู หนึ่ง ตัวนะครับสร้าง damage เป็นกายภาพทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์หลังใช้นะครับถ้าเกิดเราโจมตีไม่ติด critical เนี่ยเมื่อปล่อยหอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งต่อไป critical จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สี่ โจมตีใส่ศัตรูที่มีสถานะเพลิงเทพติดตัว critical ก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวที่ เจ็ด โนซ่าธาตุน้ำเป็นตัวละครนักรบนะครับ skill ที่ หนึ่ง สุ่มโจมตีศัตรู สอง แถวแรก หนึ่ง ตัวนะครับและสร้าง damage เป็นกายภาพ สองร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สอง เพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม damage critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สาม โจมตีศัตรูตัวที่เลือดต่ำที่สุดนะครับสร้าง damage เป็นกายภาพ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์และลดผลถูก heal ของศัตรูตัวนั้นนะครับอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สอง รอบ skill ที่ สี่ หากใช้ skill รันเดอร์สังหารฆ่าศัตรูได้นะครับจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้แต่ถ้าหาก skill รันเดอร์สังหารไม่สามารถฆ่าศัตรูได้นะครับ damage ของตัวเองจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวที่ แปด มิเลียธาตุน้ำตัวละครสาย support damage เวทนะครับฮิวเลือดให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับเท่ากับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตีในขณะเดียวกันนั้นนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเนื่อง สอง รอบ skill ที่ สอง เพิ่มเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สาม คืนชีพฝ่ายเรา หนึ่ง ตัวละครนะครับและฮิวเลือดให้กับตัวนั้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตีหากฝ่ายเราไม่มีใครตายเลยนะครับจะฮิวเลือดให้กับฝ่ายเราตัวที่เลือดที่ต่ำที่สุดเท่ากับ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตี skill ที่ สี่ ผลฮิวเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวที่ เก้า แดร็กคูล่าธาตุไฟเป็นตัวละครนักเวทนะครับ skill ที่ หนึ่ง โจมตีใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับด้วย damage เวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เสริมด้วยเลือดไหลต่อเนื่อง สอง รอบ skill ที่ สอง เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเลือดเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สาม โจมตีใส่ฝ่ายศัตรู สาม ตัวแบบสุ่มนะครับเป็น damage เวท หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หากศัตรูติดสถานะเลือดไหลหรือเลือดบ้าคลั่งอยู่นะครับจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ติดสถานะสับสนต่อเนื่องอีกหนึ่งรอบ skill ที่ สี่ ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะเลือดไหลหรือเลือดบ้าคลั่งอยู่นะครับจะเพิ่ม critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม damage cri แบบชั่วคราวนะครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวที่ สิบ มาร์กาเร็ตธาตุไฟตัวละครสาย support damage เวทนะครับโจมตีใส่ศัตรูสองแถวแรกเป็น damage เวท หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นนะครับได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบ และมีโอกาสอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถลบ buff ของศัตรูได้ หนึ่ง อย่าง skill ที่ สอง เลือดเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ speed เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วย skill ที่ สาม เพิ่มโอบกอดเหวลึกให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งอันต่อเนื่อง สาม รอบ โอบกอดเหวลึกนี้นะครับจะสะท้อน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูตัวที่มาโจมตีนะครับและเพิ่มอัตรา critical อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สี่ ฝ่ายเราคนไหนก็ได้ที่ตีติด critical นะครับจะ heal เลือดให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราโจมตีติด critical นะครับและตัวสุดท้ายครับตัวที่ สิบเอ็ด ไฟเยอร์ฟรายธาตุไม้เป็นตัวละครนักเวทนะครับโจมตีใส่ฝ่ายศัตรูสองแถวแรกเป็น damage เวท หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถลด speed และลดพลังโจมตีของศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบ skill ที่ สอง เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการควบคุมเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่ สาม โจมตีใส่ฝ่ายศัตรู สี่ ตัวแบบสุ่มนะครับเป็น damage เวท หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งต่อเนื่อง สอง รอบ หากศัตรูอยู่ในสถานะลด speed อยู่นะครับโอกาสแช่แข็งก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ สี่ ลด speed ของฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลนี้นะครับไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะต่อเนื่อง สอง รอบ และศัตรูตัวไหนนะครับที่ติดสถานะแช่แข็งอยู่เนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือ สิบเอ็ด ตัวละครโหดที่น่าปั้นและสามารถใช้งานได้อย่างยาวๆเลยทีเดียวละครับใครที่มีตัวละครตัวไหนที่ฉันแนะนำไปนี้นะฮะก็ลองไปปั้นดูได้นะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยก็ดีนะครับว่าตัวละครที่ฉันแนะนำไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างถูกใจพวกนายหรือเปล่าสุดท้ายนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวละครทั้ง สิบเอ็ด ตัวที่ฉันแนะนำมานี้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะและสำหรับใครที่อยากจะแนะนำตัวละครอีกนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้อีกเช่นเดียวกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ